วันนี้นะครับได้เวลาที่เราจะมาปลอมตัวเป็นสหอกันอีกแล้วนะครับผมก็เลยบอกไปว่าผมเป็นสหอนะครับผมแต่เกมบั๊กนะฮะชื่อมันเลยเป็นสีนี้นะครับผมนี่บอกอ๋อ นะครับจ่าสิบเอกพี่จาเราบอกว่าอ๋อ KKK นะครับนี่อีกคนนึงบอกว่ารั่วเนี่ย <laughs> นะโอ้มีไดโนเสาร์มาขอเข้าค่ายทหารด้วยนะครับผม นี่ด้านขวานี่เขากำลังคุยกับไดโนเสาร์คุยกับทหารอยู่นะอันนี้บอกว่าให้ตามน้ำไปก่อนนะฮะช่วยตามน้ำให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากเป็นทหารนะผมอยากเข้าไปฝึกอะได้ไหมอะอุนเธอ นี่นะฮะเขาบอกว่าอะไรเนี่ยดีครับสหออีก map นะฮะ ใช่ map ไหนก่อนนะครับสโมสรบอลเกรอครับ <laughs> คืออีหยังเนี่ยนะฮะผมร้อยเอกนะผมเป็น เตรียมทหารนะครับ แต่เขาบอกว่าร้อยเอกแต่ใส่หมวกประทวนนะโอเคครับโทษทีนะโปะแตกนะ <laughs> นะครับ <laughs> โปะแตกซะงั้นนะครับสหอแบบใดนะครับหมานครับผมลูกนาวาเอกภูดิตนะเว้ยนะ <laughs> นี่นะครับเริ่มเบ่งแล้วนะครับ <laughs> ทหารหน้าค่ายนี่ก็ขำกันหมดเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับเขาบอกว่าสหออย่ายอมแพ้นะคะนะครับเคงับอุนเธอนะครับเห็นเป็นผู้หญิงเราก็ต้องพูดเพราะหน่อยนะครับผม โอเค นี่นะครับบอกว่ามีประชาชนหลุดเข้าไปในค่ายบ่อยมากนะแต่ผมนี่ไม่ใช่ประชาชนนะผมบอกแล้วผมเป็นสหอนะฮะสหอจะใส่ชุดรอดอนะ <laughs> ผมอยากรู้ว่าถ้าผมแอบเข้าไปเนี่ยผมจะโดนไล่ยิงหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับแต่รู้สึกว่าแบบนี้นี่ทหารอยู่เยอะมากนะแล้วทหารก็คือพร้อมรบมากนะครับ <laughs> ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะผมเป็นสหอคุณจะมายิงผมเพื่ออะไรเนี่ยผมจับทหารตัวนี้ขออนุญาตจับเป็นตัวประกันเลยแล้วกันนะฮะคุณจะมายิงผมไม่ได้นะเฮ้ยเอ้า ผมเป็นสหอคุณมายิงผมทำไมเฮ้ย มาเดี๋ยวได้เวลาที่เราจะ มาสำรวจแมปนี้กันดีกว่านะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะแมปนี้นะครับเพราะว่าอย่างคลิปที่แล้วผมก็ไปเล่นฝึกทหารกับอีกแมปนึงนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะฮะเอ้ยผมเห็นทหารเขาเรียงแถวกันด้วยนะนี่ทุกคนดูดิเป็นจ่าสิบเอกนะครับแล้วก็แบบมีผู้หมวดมีร้อยตรีมีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาเรียงแถวกันแบบ น่าจะเตรียมตัวเข้าค่ายมั้งนะครับ เพราะอย่างแมปนู้นที่ผมเล่นน่ะก็จะเป็นแบบว่าประชาชนที่จะเข้าฝึกใช่ปะแต่ว่าแมปนี้นี่คือเป็นทหารเลยนะครับเป็นทหารที่แบบเป็นทหารจริงๆเลยนะครับแล้วเขาเหมือนเขากำลังจะไล่จับผม <laughs> เขาจะไล่จับผมทำไมอ่ะบอกแล้วว่าเป็นสหอ่ะผมกำลังจะโดนสหตัวจริงยิงว่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเข้าสิงร่างใครสักคนหนึ่งในดีกว่านะครับ อ้าว ผมกำลังจะเข้าสิงนะเขาลากผมมาตรงนี้เฉยเลยนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมไปเขาลากมาผมก็เดินเข้าไปใหม่นะแต่จะไม่เดินดีๆนะครับผมจะนั่งเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ อันยองนะ <laughs> นี่ไม่อันยองนะครับอันนี้นั่งยองๆนะฮะ วันนี้จะสหอนะขออนุญาตแซงแถวนะเราเป็นนสทสหนะครับ จะเอ๋ <laughs> ตัวนี้มีนายพลอยู่ด้วยนะครับนายพลนี่เลี้ยงหมาด้วยนี่ นะครับ โอเคครับผมวันนี้นายพลจะพาเราไปทำอะไรเนี่ย อ้าว <laughs> เอาอีกแล้วนะครับผมคือเขาจะยิงผมทำไมนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมเหมือนผมเห็นเขากำลังจะ happy birthday หรือน่าจะเป็นวันเกิดของทหารสักคนหนึ่งในค่ายนี่แหละนะผมขอเข้าไป hap กับเขาดีกว่านะครับผม โอ้ยข้างหน้านี้ก็เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับนี่นะครับวันนี้เป็นวันเกิดของใครสักคนหนึ่งในนี้นี่แหละนะครับ นะครับนี่เห็นไหมเป็นวันเกิดใครก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอเข้าไปล้อมวง Happy Birthday ดีกว่านะครับ <laughs> โอ้ยยังมายิงผมอีกนะ <laughs> มาได้เวลาของเราแล้วนะครับที่เราจะมาแอบเข้าค่ายนะฮะเราก็จะทำการใช้ชุดทหารนสทรดของเราให้เกิดประโยชน์นะครับโดยการที่เอาสีเขียวให้มัน พรางไปกับหญ้านะครับ ถามว่าหญ้าไหนนะครับก็หญ้าหน้าค่ายนี่แหละนะครับแล้วก็จะทำการ บินข้ามรั้วมาแบบนี้นะฮะ <laughs> นี่ครับผมเข้าง่ายมากเลยนะฮะแต่พอเราเข้าค่ายไปนี้เราหัวโล้นมาเลยนะฮะ โอเคนะครับไป อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็นป้อมหน้าค่ายนะครับตอนนี้เรายังเนียนอยู่นะตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นเรานะเนี่ยเราปลอมตัวเป็นทหารได้ด้วยนะตัวนี้มีปืนด้วยเนี่ยอาวุธพร้อมรบเลยนะฮะ M4A1 นะพร้อมรบเลยนะฮะ โอเคหยิบได้ไหมเนี่ยหยิบไม่ได้นะจบข่าว โอเคครับ จะเอ๋สหอจะเอ๋คนติดคุกนะที่ต่อไปนี่น่าจะเป็นตาเรานี่แหละนะฮะที่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกนะดูทรงนะฮะ ผมว่านะ <laughs> ผมว่านี่ติดแน่ๆแหละวันนี้นะฮะ อุ้ยนี่ทหารเขาก็กำลัง ฝึกซ้อมกันอย่าง โอ้โห ร้อนไหมครับพี่ <laughs> นายครับนายครับมีคนแอบเข้าสิงร่างผมนะ <laughs> เฮ้ยผมเข้ามาทำความวุ่นวายให้กับทหารนะเนี่ย นะครับ TP Leo นี่คือมัน TP นี่คือคำสั่งอะไรเนี่ยนะฮะ อ้าว ผมติดคุกว่ะทุกคน เมื่อกี้ผมเพิ่งทักทายนักโทษแล้วก็เพิ่งแบบมีลางมาว่าผมจะติดคุกนะฮะสรุปผมกลับมาติดคุกจริงๆเหรอเนี่ยสวัสดีเพื่อนรักอย่างน้อยวันนี้นายก็มีเพื่อนนะ <laughs> นายไม่ต้องเหงานะฮะ ไฮไฮนะครับ <laughs> ไฮไฮนะครับชาวคุกกี้เสียงทาย <laughs> โอเคนะครับไม่น่าใช่คุกกี้เสียงทายครับอันนี้คุกนะฮะโอเคนะครับอ้าวอยู่ดีเขาก็ปล่อยตัวผมออกมานะงงสรุปจะให้ติดหรือจะให้ไม่ติดเนี่ย โอเคครับผมไม่เป็นไรครับเราหนีออกมาได้นะฮะ เอ๊ที่นี่ที่ไหนนะ ดูทรงแล้วนะครับ อ้าว สรุปติดคุกจริงว่ะแล้วไอคนเมื่อกี้ที่มันติดกับเรามัน ปล่อยตัวไปแล้วเหรอ แล้วเขาก็ถามจังเลยนะครับว่าเราชอบแมปนี้ไหมนะฮะ <laughs> ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอ้ยผมว่า ไอ้พวกนี้น่าจะใช้แหกคุกไม่ได้หรอกนะ ตอนแรกผมนึกว่าแบบไขควงจะงัดลูกกรงเหล็กได้อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ โอเคครับ สรุปผมติดคุกนะทุกคนก็ตามนี้นะฮะ อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะ ผมติดคุกผมก็ทำอะไรได้ เอ้ยทำอะไรไม่ได้แล้วแหละนะฮะ ก็เป็นว่าฝากกด sub ช่องสกูปด้วยแล้วกันนะวันนี้ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ อีอีติดคุกเฉย <laughs>